ออฟโรด
โอ้โห
และนี่คือคำของต้าอู่
โอ้โห ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย เป็นไฟแล้ว
โอเค โอเค โอเคจบจบเปิดเข้าแล้ว
ที่การเกษตรแต่เป็นคนเหรอ
ต่อ พี่อ๋องจะขออนุญาตใบ้เอง คำของออฟโรด เป็นคน เป็นคน
อืม
ของพี่อู๋ ไม่ใช่คน แต่มีชีวิต
โอ้โห แล้วของ
ออฟโรด
คิ้วคิ้วคิ้วเหรอ ไม่ใช่คนแต่มีชีวิตเกี่ยวกับธรรมชาติ สองพยางค์
เห็นปะ spoil เรียบร้อยแล้ว
ไม่รู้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 
อย่า spoil สิทุกคนอย่า spoil ห้ามบอกเฉลย
โหไม่ได้คน
ห้ามบอกเฉลย
เออ
คุณทายมาครับ
เกี่ยวกับธรรมชาติ
เกี่ยวกับธรรมชาติ
เบ่งบานไหม
เบ่งบานได้
พูดลอง
อย่าเพิ่ง
ไม่อันนี้เดาจริงๆเบ่งบานได้
เบ่งบานได้ ต่อทายต่อ
อะไรวะ สองพยางค์เบ่งบานได้
เบ่งบานได้มันมีอะไรเบ่งบานได้บ้างพูดออกมา ทายออกมา
หน้าบาน ออกเบ่งบาน อะไรอ่ะ
ออฟโรดมีอะไรเบ่งบานได้หน้าบานออฟโรด
ต้นไม้เหรอ ดอกไม้ไม่ใช่ขึ้นต้นด้วยดอเด็ก
อ่าฮะดอกไม้ใช่ไหมครับ
ใช่ ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
ออฟโรด
ฮะ
ออฟโรด
นี่คือตอบเลย
ทำไมอ่ะเกี่ยวกับเกษตรไง
ก็รถออฟโรดขับรถไปไอ้นี่ไงเกษตร
จินตนาการของเขาเนาะ
การเชื่อมโยงออฟโรดกับเกษตรคือก็ขับรถออฟโรดไปตามทำการเกษตร
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ออฟโรดครับ
เออ
ตามคุณออฟโรดคุณทายครับ
เบ่งบานได้สองพยางค์เกี่ยวกับการเกษตรเป็นสิ่งมีชีวิต
ไม่ใช่ดอกไม้
เบ่งบานอะไรวะ
อะไรที่มันค่อยเบ่งบานออกมาเร็วๆสู้ๆเร็วๆ แกเขาอึดอัดอยากจะบอกอย่างเดียวแล้วเนี่ยแฟนๆอ่ะเร็ว อะไรอะอะไรอะ ออฟโรดไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องคุณไม่ต้องร้อง
อุ้ย ยากอ่ะ
ยากนี่ก็เดาไม่ได้
อุ้ยอะไรวะ อ่ะขอคำใบ้อีกอย่างหนึ่งอะ
แต่เนี้ยมองแฟนคลับก็ตอบได้แล้ว
คุณทายเร็ว
จริงเหรอผม
แฟน
คุณ
ไม่ฟังแฟนคลับเลย
คลับบอกคำใบ้ผมเต็มไปหมดเลยอะ
เพราะครั้งต่อไปเขาถูกแน่คุณต้องทายข้อนี้ให้ถูก
นี่เห็นว่าแฟนคลับเขาบอกคำใบ้ผมเต็มไปหมดเลย
เร็วๆ
เอางี้ไม่ต้องเดี๋ยวผมบอกเองก็ได้เขาก็ชี้แล้วอ่ะอันนี้
ผม อะไรอ่ะ หนังหัว
ได้ไหมครับออฟโรดได้ไหมครับ
มีชีวิต เกี่ยวกับธรรมชาติ
อ่ะยอมยอมผมยอมแล้ว
ไม่คุณต้องทายมาก่อนอันนึง
เกี่ยวกับธรรมชาติ
เออ เกี่ยวกับธรรมชาติมีชีวิต อะไรอ่ะขึ้นต้นด้วย ต่อเต่า
ใช่
ขึ้นต้นด้วยต่อเต่าถูกครับทายต่อครับเร็ว
เต้าหู
ผิดครับตามคุณทายครับ
อ่า
เร็วๆลุ้นเร็วๆลุ้น
อะไรวะ
ไม่รู้ ต้าหู
ไม่รู้นะผมไม่ชัวร์100%
พี่จะบอกให้นะไม่มีใครใบ้พี่ให้พี่เลยมีแต่แฟนคลับเขาบอกคนแหละ
แล้วทำไมถึงไม่ทายว่ากินพริกเจี๊ยบ
ผมรู้เลยว่าแปลว่าอะไรเพราะว่าคำที่ผมเอามาเป็นแฟนคลับที่แฟนคลับตั้งให้
อ๋อเหรอ แต่เขาตอบว่าต้าอู๋ เป็นคำตอบที่
ที่ถูกต้องครับ
ถูก
ไม่เศรษฐศาสตร์แบบคณะเศรษฐศาสตร์การจัดการอะไรนะการเกษตรที่ภาคพี่อ่ะ
อ๋อ เอ อธุรกิจการเกษตร
ธุรกิจการเกษตรถูกไหม
เกี่ยวกับการเกษตรเพราะว่าเขาเรียนอะไร
พี่ป่ะ เออ เศรษฐศาสตร์
เศรษฐศาสตร์การเกษตรธุรกิจการเกษตร
ธุรกิจธุรกิจ
เศรษฐศาสตร์ธุรกิจการเกษตรเห็นไหมเขารู้เรื่องขนาดนี้เจ้าตัวเองเกือบลืมไปแล้วด้วยซ้ำคุณรู้ไหมว่าของเขาคืออะไร
เออ ถูกแล้วอันนี้ถูกแต่ว่ามันยากของพี่อะไร อะไรอ่ะไม่รู้
ต้นกล้า
โอ้โหต้นไม้ต้นกล้าคือเกือบ
ต้นกล้า
แล้วคุณดูเขาเขียนสิคือเขา
อ่า
แต่แฟนคลับก็ยังเห็นนะ
ก็คือกลัวเห็น
ก็ไอ้นี่ไงที่พี่เขาบอกว่าพี่เลี้ยงต้นกล้าบนหัว
อ๋อ
เออ เข้าใจยัง เอาปรบมือ
ยาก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 
เอาล่ะอย่าลืมด้วยนะครับใครที่สนุกสนานกับ